เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ สร้างขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช รัชกาลที่ห้า ลำเรือภายนอกทาสีชมพู ท้องเรือภายในทาสีแดง เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ มาจากคำภาษาสันสกฤตว่า อเนกชาตะภุชงคะ แปลว่า งูหลากหลายชนิด ซึ่งสอดคล้องกับรูปโขนเรือ ที่ลงรักปิดทอง มีลายรูปงูตัวเล็กๆจำนวนมาก คำภาษาสันสกฤตคือ ภุชงคะ มีความหมายเดียวกันกับนาคะ นาคะ หรือถ้าเรียกว่านาค เป็นเทพในฮินดูปกรณัมปรัมปรา บางครั้งก็ปรากฏในพระพุทธศาสนาด้วย นาคที่เป็นเทพ หรือทิพยนาค เป็นตัวแทนแห่งพลังอำนาจ ความรอบรู้ และความอุดมสมบูรณ์ ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี